สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติม Channel นะคะ ก็นี่มาอัปเดตอ่า โรงควายขุนของพ่อเนาะก็คือวันนี้จะเทปูนตรงอ่า สระนะสระน้ำอ่าที่ให้ควายมันลงไปนอนแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ ตอนนี้สาวนุ่นกับผู้บ่าวนนท์ก็ไปซื้อของมาให้พ่อนะซื้อพวกอ่าเหล็กพวกอะไร นี่แหละเนาะ อันนี้นะคะคือปลอก ที่ต้องมาผูกเหล็กนะแต่ว่ามันไม่พอเนาะเพราะว่าเหล็ก ผูกยาวให้ มันไม่พอนะคะ พอมั้งถ้าใส่ห่างๆ ใส่ห่างๆกัน นี่นะเด็กน้อยนะเด็กน้อยของเรานะแต่ชุดอุลตร้าแมนรองเท้าเบนเทนนะคะ <laughs> นี่อุลตร้าแมนเออ หืมผูกเดี๋ยวเหล็กบาดมือ อันนี้นะคะก็กำลังเชื่อม อ่า ก่อนที่จะเทปูนนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเหมือนมันจะฝนตกเลย เพราะว่าแดดมันร้อนมากนะคะ ก็คาดว่าน่าจะฝนตกนะคะ แต่ก็ยังไงก็รอลุ้นนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ตกก็ได้เนาะก็ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็รถปูนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามนะคะบ่ายสามเป๊ะเนาะก็บอกพ่อทงสางปูนนะคะว่าบอกว่าให้ มาถึงหน้างานสามโมงอ่าบ่ายสามนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามนะคะ รถปูนก็มาถึงแล้วนะคะ นำทีมโดยเซียนิกนะคะทุกคน <laughs> คนเทปูนถามว่าพี่เทอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เพราะว่าต้องเททำให้มันอันนี้ขึ้นนะเพราะว่า ทำให้ที่ลงให้ควายมันลงนอนเนาะ อะไรทุกคนก็จะประมาณนั้นนะคะ เรามารอดูตอนเทปูนนะคะ ว่าบรรยากาศการเทปูนจะเป็นยังไงก็สาวนุ่นออกจากบ้านประมาณ สิบเอ็ดโมงอ่ะออกไปซื้อตามหาอะไรให้พี่นกคลิปที่เขียนอ่าสาวนุ่นลงไปเนาะก็คือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามก็ยังไม่กลับนะคะเพราะว่าเห็นลงว่าตามหาอะไรหลายที่นะคะอะไรไม่มีนะคะทุกคน ก็วันอ่าผู้บ่าวนนท์ก็ได้เอาเจ้าชาไทยนะคะรถนั้นไปเนาะเพราะว่า น้องก็บอกว่าก่อนไปน้องก็บอกว่าน้องเหนื่อยนะคะน้องก็อยากนอนพักเนาะแต่ก็คือแบบเออมีงานให้ทำนะคะก็คือไม่ได้ไปวิ่งไม่ไม่ได้ไปวิ่งงานแต่ก็คืองานทางบ้านก็ยังมีเยอะนะคะช่วยพ่อขนวัวขนควายเสร็จแล้วก็ อ่า ไปหาอะไรให้พี่นุกนะคะ <laughs> เจ้าของเจ้าของรถนะคะคนเทเราก็เทซีโปรคอนกรีตนะคะทุกคน อันนี้น่าจะประมาณห้าคิวนะคะ คร่าวๆเนาะห้าคิวไว้ก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะพยายามพูดช้าๆนะคะเพราะว่าด้วยความส่วนตัวนั้นแล้วอ่ะเออพี่ เอฟ ซี บอกว่านั้นพูดเร็วมากคือฟังไม่ทันอะไรเงี้ยพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้เนาะก็คือปกตินานาเป็นคนพูดเร็วนะทุกคนมันคือด้วยความชอบ ส่วนตัวไม่ใช่ไม่ใช่สิไม่ใช่ด้วยความชอบมันคืออะไร แบบ มันติดนะทุกคนแม้มันติดเป็นเป็นการที่เราชอบพูดเร็วอยู่แล้วอะเออแต่เราพูดเร็วเราแบบ เราก็ไม่ทันคิดไงเออว่าคนอื่นเขาจะไม่ทันอ่าฟังไม่ทันนะคะ ก็ก็จะพยายามพูดช้าเหมือนกับลองแบบลองลองสังเกตแบบ ทุกคนลองนึกภาพดูนะแบบคนคนชอบพูดเร็วอะคนถนัดพูดเร็วอะแล้วเรามาพูดช้าแล้วมันจะพูดแบบ ยังไงอะ มันจะพูดติดๆขัดๆนะมันแบบมันทำไม่ได้อะมันก็ต้องพูดเร็วอยู่เหมือนเดิมมาแหละ <laughs> คนมันชอบพูดเร็วอะทุกคนขนาดแบบเออพี่นิกยังว่าเลยว่านันอะพูดเร็วพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องมันคืออะไรมัน ก็มันชอบแบบเขาเรียกว่าอะไร มันคือมันกลายเป็นนิสัยของเราไปแล้วอะนิสัยการชอบพูดเร็วอะ เออนั่นแหละบางคนเขาก็แบบฮะฮะอะไรเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ทันประมาณนี้นะแต่คือเราพูดเร็วเราก็เข้าใจตัวเองไงคุณไอ้ทุกคนเออ นั่นแหละ ก็จากคลิปนี้ก็จะพยายามพูดช้าๆทุกคลิป เลยนะคะทุกคนก็คือ ตอนนี้รอนะคะตอนนี้เซนิกรดน้ำก่อนนะคะรดน้ำหน้าดินก่อนค่ะก่อนที่จะลงเทปูนนะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือลงเทแล้วนะคะ นี่นะคะพนักงานโกยนะคะ มันก็อาจจะย้อนแสงหน่อยนะเพราะว่า มันมาอยู่ฝั่งนี้แล้วมันก็เลยย้อนแสงถ้าไปอยู่ฝั่งนั้นมัน รกนะคะกลัวจะเกะกะเขาเนาะ อู้รถใหญ่ <laughs> รถใหญ่ รถใหญ่ไหม ดูรถใหญ่ไหมโอ้รถใหญ่ เอาดูรถใหญ่เหยียบเด้อ ตอนนี้พ่อก็มาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราหายไปแวบหนึ่งนะคะ เราไปซื้ออ่าพวกโค้กให้เขาเนาะ อันนี้คืออุปกรณ์โกยปูนของเรานะคะ มาแล้วนะคะผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวมาแล้วนะคะเอามาใส่เกือบบูทมา <laughs> นู่นอยู่หลังห้องน้ำพี่ เจ้าของคอกมาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่บ่าวนนท์ไปใส่รองเท้าบูทมานะคะ ใส่รองเท้าบูทมาแล้วนะทีนี้ก็ เดินเอาไม้เมตรออกนะคะ ตอนนี้ โจรมาแล้วก็ถูกหัวลูกถูกหัวลูก นี่ ใช้ได้ไหม แน่นหรือเปล่า ใช้ได้อะ ใช้ได้เหรอ รถใหญ่เหยียบนะรถใหญ่เหยียบนะ ใหญ่เหยียบนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะ ขอจะจบคลิปเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน โอ้ นี่นะคะผู้บ่าวของเราเตรียมแล้วนะคะผู้บ่าว ผู้บ่าวเสื้อเขียวนะคะ ผู้บ่าวนนท์ของเรานะคะ อ่าโกยลูกโกย เตรียมโกยมาเลย เตรียมโกยมาเลย <laughs> โอ้ ดูนะคะเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่นะคะผู้บ่าวเรานะคะ เอาโกยลูกโกย ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นันแม่น้องไอติมด้วยนะคะ